วันนี้มาดูชาวต่างชาตินะคะ เขาได้ทำคลิป viral ค่ะ โดยชายหนุ่มคนนี้เป็นชาวเยอรมัน เขาแต่งงานกับผู้หญิงไทยค่ะ เขาบอกว่าเรื่องที่เขาได้รับฟังมาเนี่ย คนเยอรมันส่วนใหญ่ บอกว่าอย่าแต่งงานกับผู้หญิงไทยเด็ดขาด และนอกจากนี้เขาบอกว่าเขารู้สึกช็อกมากๆ หลังจากเขาเนี่ยย้ายมาอยู่เมืองไทย โดยเขาได้เล่าให้ฟังค่ะ บอกว่าตอนนี้เขาย้ายมาอยู่เมืองไทยแล้ว แล้วเขาก็รู้สึกตกใจมากๆ เกี่ยวกับวิถีที่คนไทยเนี่ยปฏิบัติต่อชาวต่างชาติ โดยเขาได้เล่านะคะ บอกว่าเดี๋ยวฉันจะขอเท้าความนิดหนึ่ง ก่อนหน้านี้ในปี 2017 ที่ประเทศเยอรมนี เป็นคืนฤดูหนาวที่หนาวเย็นมากๆ ฉันอยู่ที่กรุงมิวนิกประเทศเยอรมนี มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่หน้าร้านซูเปอร์มาร์เก็ต เธอทำงานตลอดทั้งวัน และเธอกำลังรอให้แฟนมารับ เพราะว่าเธอเนี่ยไม่อยากจะกลับบ้านคนเดียว แล้วก็ไม่มีใครอยู่บนถนนนั้นเลย มีหญิงชราคนหนึ่ง อยู่ดีๆ ผู้หญิงชราคนนั้นก็เดินเข้ามาหาเธอ ซึ่งจริงๆเนี่ยผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงนั้น เขาก็เตรียมที่จะพูดสวัสดีกับหญิงชราคนนั้น แต่ก็ไม่มีโอกาสได้พูดอะไรเลย เพราะว่าหญิงชราบอกว่าคุณมาทำอะไรที่นี่ คุณดูตัวเล็ก คุณเป็นชาวต่างชาติหรือเปล่า ควรจะกลับบ้านไปซะ หลังจากหญิงสาวได้ยินคำพูดแบบนั้น เธอก็ไม่รู้เลยว่าต้องทำตัวยังไง เธอรู้สึกตกใจมากๆ และหลังจากนั้นแฟนของเธอก็มารับ หลังจากที่เธอขึ้นรถ เธอก็เริ่มที่จะร้องไห้ออกมา แฟนของเธอก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น พอได้ยินเรื่องราวแบบนั้น ผู้ชายก็รู้สึกโกรธมาก ซึ่งแน่นอนว่าหญิงชราคนนั้นได้เดินจากไปแล้ว โดยเขาได้เล่านะคะ บอกว่าผู้หญิงที่เป็นหญิงสาวคนนั้นก็คือภรรยาของเขานั่นเอง ซึ่งนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในเยอรมัน แล้วก็เป็นสิ่งที่คนเยอรมันเนี่ยทำกับชาวต่างชาติ และนอกจากนั้นยังไม่พอ เธอยังได้ย้อนเล่าให้ฟังว่าตอนที่หญิงสาวลงจากรถไฟ ก็มีผู้ชายเยอรมัน2คนเนี่ยเดินตามเธอมา แล้วก็ตะโกนถามว่า เฮ้ยคุณช่วยให้ฉันมีความสุขได้ไหม มามามา $5 เฮ้เฮ้พวกเขาคิดว่าพูดจาตลกตลกใส่ผู้หญิงคนนั้น แล้วก็คิดว่าหญิงสาวเนี่ยคงจะฟังภาษาเยอรมันไม่รู้ แต่ที่ไหนได้ เธอเนี่ยสามารถพูดภาษาเยอรมันได้อย่างคล่องแคล่วเลยแหละ ถึงแม้ว่าสำเนียงของเธอจะดูไม่เหมือนคนเยอรมันสักเท่าไหร่นัก ซึ่งหญิงสาวคนนี้ก็คือภรรยาของเขานั่นเอง โดยชายหนุ่มชาวเยอรมันคนนี้นะคะ ก็ได้เล่าให้ฟังค่ะ บอกว่าหลังจากที่พาแฟนสาวไปอยู่ที่เยอรมันกับเขา7ปี ในที่สุดตอนนี้ทั้งคู่ก็ย้ายมาอยู่เมืองไทยแล้ว เขาบอกว่าตอนที่ฉันมาอยู่เมืองไทยเนี่ย ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นชาวต่างชาติที่โง่มากๆเลย รู้ไหมทุกๆคนที่บอกว่าถ้าเกิดเป็นผู้ชายผิวขาวมาอยู่เมืองไทยเนี่ยอาจจะมีปัญหาก็ได้ ถ้าเกิดย้ายมาเมืองไทยนะ ทำไมจะต้องย้ายไปอยู่เมืองไทยด้วย คนเยอรมันหลายๆคนแนะนำเขาว่าไม่ควรจะมาอยู่เมืองไทย ทำไมไม่หาภรรยาที่เป็นคนเยอรมันล่ะ ไปอยู่เมืองไทย ไปคบผู้หญิงไทยทำไม เดี๋ยวคอยดูเถอะ ท้ายที่สุดเขาก็จะต้องย้ายกลับไปเยอรมัน ไม่มีทางที่จะมาใช้ชีวิตมีความสุขอยู่ในเมืองไทยหรอก แต่ในความเป็นจริง เขาบอกว่าในหมู่บ้านที่เขาอยู่ตอนเนี้ย คนไทยหลายๆคนยอมรับเขา ทุกๆคนดีใจมากๆที่มีชาวต่างชาติมาอยู่ในหมู่บ้าน เขาบอกว่ามั่นใจเถอะว่าทุกๆคนสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ เปิดใจยอมรับ รู้ไหมว่าการที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยทำให้เขาแบบรู้สึกช็อกแล้วก็ประหลาดใจมากๆ ที่ทำไมคนไทยถึงเป็นคนที่มีนิสัยน่ารักขนาดนี้ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีคลิป viral อีกคลิปหนึ่งค่ะ เขาบอกว่ารู้ไหมเคยมีคนบอกเขาว่าอย่าแต่งงานกับผู้หญิงไทยอย่างเด็ดขาด เพราะว่าคนไทยเนี่ยเอาแต่เงิน ผู้หญิงไทยจะดูดเงินของคุณไปจนหมดตัว และหลังจากนั้นพวกเธอก็จะทิ้งคุณไว้ข้างหลัง นี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่อะพยายามจะบอกเขาตลอดว่าอย่าแต่งงานกับผู้หญิงไทยนะ โดยเขาบอกว่าจะบอกให้นะว่านี่ไม่ใช่เรื่องจริงเลย เขาคบกับผู้หญิงไทยคนหนึ่งเป็นเวลากว่า 8 ปีแล้ว และเขาก็มีลูกกับเธอ1คน เขาบอกว่ารู้ไหมว่ามีชาวต่างชาติหลายๆคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับผู้หญิงไทย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้ชายที่มาจากแหล่งท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นพวกภูเก็ตหรือว่าตามพัทยา หลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิด โดยผู้หญิงส่วนใหญ่จะมาจากครอบครัวที่ยากจน แล้วก็พยายามจะทำงานเลี้ยงครอบครัว ก็เลยต้องการจะหาเงินเพื่อให้ได้มากที่สุด แต่ว่าผู้หญิงดีๆส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ทำงานแบบนั้นเสมอไป ผู้หญิงที่อยู่ตามสถานบันเทิงอาจจะเป็นแบบนั้น พวกเขาอาจจะพยายามหารายได้เพื่อเหตุผลจำเป็นบางอย่างทำให้ผู้ชายบางส่วนเนี่ยที่เป็นชาวต่างชาติสรุปว่าผู้หญิงไทยเนี่ยไม่ค่อยดี แต่จริงๆแล้วไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยเขาบอกว่าเคยมีเรื่องเล่าจากผู้ชายผิวขาว บอกว่าถ้าเกิดมาเมืองไทยแล้วก็ผู้หญิงไทยจะเห็นคุณเหมือนกับตู้ ATM เพราะฉะนั้นพวกเขาจะต้องจ่ายเงินให้กับผู้หญิง ผู้หญิงถึงจะดูแลผู้ชายคนนั้นเป็นอย่างดี ถ้าเกิดคุณไม่ยอมจ่ายเงินให้แล้วก็ผู้หญิงไทยไม่มีทางที่จะดูแลคุณอย่างเด็ดขาดโดยหนุ่มเยอรมันคนนี้ก็ได้เล่าให้ฟังนะคะ บอกว่าผู้ชายประเภทนั้นเนี่ยคือผู้ชายที่มาเมืองไทยแค่ปีละ 1-2 ครั้ง เขาก็เลยต้องจ่ายเงินให้ผู้หญิง เพื่อที่จะให้ผู้หญิงคนนี้ดูแลสิ่งต่างๆให้กับเขา ซึ่งฉันคิดว่าชาวตะวันตกส่วนใหญ่พวกนั้นน่ะไม่ได้เข้าถึงวัฒนธรรมไทยอย่างแท้จริง เพราะว่าคนไทยจริงๆเนี่ยเป็นคนที่ขี้อายมากๆ ผู้หญิงไทยไม่มีทางทำแบบนั้นอย่างเด็ดขาด แล้วก็ไม่เคยเรียกร้องจากผู้ชายผิวขาวเลย จริงๆแล้วเมืองไทยผู้หญิงทุกๆคนไม่ได้เป็นเหมือนกับผู้หญิงที่อยู่ตามแหล่งบันเทิงพวกนั้น เพราะว่าที่นั่นเป็นเพียงสถานที่ท่องเที่ยว เป็นส่วนหนึ่งที่ผู้หญิงพวกนั้นกำลังทำงานอยู่ เธอก็เลยต้องทำทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอด โดยมีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ คอมเมนต์แรกเป็นชาวต่างชาติใช้ชื่อว่าอีแวนค่ะ เขาบอกว่าฉันมาจากเยอรมันเหมือนกัน มาอยู่เมืองไทย 23 ปีแล้ว ฉันไม่รู้สึกเสียใจเลยที่ย้ายออกจากเยอรมัน และมีต่างชาติอีกคนนึงนะคะใช้ชื่อว่าลูบี้ เขาบอกว่าฉันเคยถามสามีของฉันว่าอยากจะย้ายกลับไปที่เยอรมันหรือเปล่า เขาตอบทันทีว่าไม่ ฉันจะไปเยี่ยมพ่อแม่ของฉันปีละครั้งเท่านั้น แต่ส่วนใหญ่ฉันคิดว่าเราอยู่เมืองไทยดีกว่า และอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ต่างชาติใช้ชื่อว่าเรเซอร์ เขาบอกว่ามีหนึ่งเหตุผลที่เป็นเหตุผลอันดับต้นๆ ที่ฉันกำลังจะย้ายไปเมืองไทย ตอนนี้เราอาศัยอยู่ในเบลเยียม มีผู้คนมากมาย มองมุมที่แคบมากๆเกี่ยวกับโลกใบนี้ แต่ฉันไม่อยากเชื่อเลย หลังจากที่เราเคยเปิดโอกาสให้กับตัวเองไปเที่ยวเมืองไทย ฉันคิดว่าฉันจะไปอยู่เมืองไทยอย่างแน่นอน และอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ใช้ชื่อว่าไนท์ค่ะ เป็นชาวต่างชาติ เขาบอกว่าตอนนี้ฉันกำลังติดตามคุณอยู่นะ ฉันอยากจะย้ายไปอยู่เมืองไทยมากๆ ตอนนี้กำลังเรียนรู้อยู่ ฉันอยู่ในโปรตุเกส ช่วยแนะนำที ถ้าเกิดฉันพูดภาษาไทยไม่ได้เลย ฉันจะสามารถย้ายไปอยู่เมืองไทยได้หรือเปล่า โดยครีเอเตอร์ก็ได้มาตอบนะคะ บอกว่าไม่มีปัญหาเลย ถ้าเกิดคุณอยากจะมาอยู่เมืองไทย มีคนสอนภาษาไทยมากมาย การที่จะเรียนอ่านแล้วก็พูดภาษาไทยเนี่ยไม่ยากเลยนะ และอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ เป็นต่างชาติใช้ชื่อว่านอร์แมน เขาบอกว่าในอีกไม่ช้า ฉันกำลังจะเดินทางไปเที่ยวทั่วโลก แต่ฉันยังไม่เคยไปประเทศไทยมาก่อนเลย หลังจากฉันเห็นคลิปวิดีโอนี้ ฉันไม่อยากจะเชื่อว่ามีคนที่จิตใจดี ใจกว้าง อ่อนน้อมถ่อมตนและสุภาพแบบนี้อยู่บนโลกใบนี้ด้วย แน่นอน ตอนนี้ฉันอยู่ในอังกฤษ ฉันจะต้องเดินทางมาเที่ยวเมืองไทยอย่างแน่นอน และบางทีฉันอาจจะตัดสินใจหาที่อยู่สักที่หนึ่งในเมืองไทยก็เป็นได้ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ต่างชาติใช้ชื่อว่าจอห์น เขาบอกว่าเพิ่งย้ายมาอยู่เมืองไทยในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา หลังจากที่ฉันได้พบกับภรรยาของฉัน ฉันคิดว่าการที่มาอยู่เมืองไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่ฉันตัดสินใจไม่ผิดเลย และอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ เป็นชาวต่างชาติใช้ชื่อว่าจีลีน เขาบอกว่า 100% คนไทยเนี่ยเป็นแบบนั้น ตอนนี้ฉันมาอยู่เมืองไทย 20 กว่าปีแล้ว ฉันพบว่าคนไทยเนี่ยเป็นผู้คนที่ยอดเยี่ยมมากๆ ฉันไม่เคยมีปัญหาเลยระหว่างที่อยู่ในเมืองไทย และขอบอกว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเสมอ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ต่างชาติใช้ชื่อว่าแมทริก เขาบอกว่าฉันเห็นด้วยมากๆ หลังจากที่ฉันเดินทางท่องเที่ยวทั่วโลกนานกว่า 10 ปี ฉันชอบภาคอีสานในเมืองไทยมากๆ มีหลายๆสถานที่เป็นสถานที่ที่เงียบสงบ แล้วก็มีอะไรให้ทำมากมาย